เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่ หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสังวาลย์ สุวรรณโสภา ผู้อำนวยการ ศกร.อำเภอโกสุมพิสัย ศกร.ตำบลหนองบัว ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ระยะทางห่างจาก ศกร.อำเภอโกสุมพิสัย สี่สิบสอง กิโลเมตร มีบุคลากรทั้งหมด สอง คน ดังนี้ หนึ่ง นางสาวดาริน พันจันทร์ ครูกศน.ตำบล สอง นายศาสตรา นาถมทอง ครูศูนย์การเรียนชุมชน ผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีผลการดำเนินงานรายงานข้อมูลครบถ้วนทั้ง สิบสอง รายการ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศกร.ตำบล ศกร.ตำบลหนองบัวได้จัดทำแผนปฏิบัติการ มีการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลบริบท นโยบายและจุดเน้น เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนา ศกร.ตำบล และมีการรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศกร.ตำบลหนองบัว มีนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน ห้าสิบห้า คน มีการจัดตั้งกลุ่มผู้เรียน การจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ การทำปฏิทินการพบกลุ่ม การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการจัดโครงการต่างๆ สถิติการเข้าสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด สถิติการเข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามหก มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เอ็ม เค Care และ ไลน์ โอ เอ และมีห้องเรียนออนไลน์ทั้งสองระดับ ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้คาดว่าจะจบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สาม คน จบหลักสูตรจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาครายวิชาบังคับ นักศึกษารายวิชาบังคับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เข้าสอบ สองร้อยสี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกห้า ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ นักศึกษารายวิชาบังคับ ห้าสิบห้า คน มีผลการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศกร.ตำบลหนองบัว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบชั้นเรียน จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง และรูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน หก ชั่วโมง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบตามเป้าที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละ หนึ่งร้อย ของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละ หนึ่งร้อย ของผู้จบหลักสูตรได้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง และเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ร้อยละ หนึ่งร้อย ของผู้จบหลักสูตรได้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนสังคม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละ หนึ่งร้อย ได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศกรตำบลหนองบัว มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในศกรตำบล และบ้านหนังสือชุมชน จำนวน สอง แห่ง คือบ้านหนองผือหมู่ที่ หนึ่ง และบ้านโนนหินแห่หมู่ที่ หก มีการรายงานครบทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศกรตำบลหนองบัว มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หมุนเวียนสื่อในชุมชน เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้สำหรับผู้สนใจในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน อาทิ การประชุมการจัดทำและทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่น ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ และงานพระราชพิธีต่างๆ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน อาทิ เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เอ็ม เค Care และ ไลน์ โอ เอ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สถิติการเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักศึกษาศกรตำบลหนองบัว สูงถึงร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามหก โดยใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เอ็ม เค Care และ ไลน์ โอ เอ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย อาทิ งานการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน งานป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดและสถานศึกษาสีขาว ศกรตำบลหนองบัว ดำเนินการขับเคลื่อนงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายครบทุกกิจกรรม และมีการรายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ศกรตำบลหนองบัว ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงาน รอบการประเมินครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณค่ะ